สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องสระลดรูป โดยนางสุปิยาสุขนุ่น ครูโรงเรียนวัดนาหูกวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าใสได้รับมอบหมายให้มาถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆป .หนึ่ง เรื่องอะไรเอ่ย น้องๆทราบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องสระลดรูปกัน สระลดรูปคือสระที่ลดจำนวนของรูปสระลง เมื่อมีตัวสะกดเข้ามา แต่ไม่ได้หมายถึงทุกสระนะคะ มีเพียงแค่สามสระเท่านั้น พี่ฟ้าใสคิดว่าน้องๆต้องเคยเจอคำเหล่านั้นมาแล้ว สามสระที่ว่าก็คือ สระโอ สระเออ แต่ว่าสระเออเฉพาะที่เป็นตัวที่เป็นยอยักษ์สะกดเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายก็คือสระอัวค่ะ เดี๋ยวต่อไปพี่ฟ้าใสจะให้พี่กระต่ายยกตัวอย่างคำที่เป็นสระลดรูปให้ดูนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร น้องๆจะได้เข้าใจ และต้องเจอคำเหล่านี้มาแล้วอย่างแน่นอน พี่จะยกตัวอย่างคำและแสดงให้เห็นว่าสระทั้งสามตัวที่น้องฟ้าใสบอกไปแล้วนั้น เมื่อมีตัวสะกดมันจะลดรูปสระอย่างไร ไปดูกันเลยครับ มาดูกันที่สระตัวแรกคือสระโอ สระโอจะประกอบไปด้วยสระโออยู่หน้าพยัญชนะต้น และสระอะอยู่หลังพยัญชนะต้นแบบนี้นะครับ คำนี้สะกดว่า กอ โอ โก อ่านว่า โก และเมื่อสระโอมีตัวสะกดเข้ามาแบบนี้ โอ ก็จะลดรูป หายไปเหลือแค่พยัญชนะต้นกับตัวสะกดแบบนี้นะครับ คำนี้จะสะกดว่า กอ โอ บอ กบ อ่านว่า กบ ต่อไปก็คือสระอัว สระอัว จะมีไม้หันอากาศอยู่บนพยัญชนะ และวอแหวนอยู่หลังพยัญชนะ แบบนี้นะคะ คำนี้สะกดว่า ตอ อัว ตัว อ่านว่า ตัว และเมื่อสระอัวมีตัวสะกดเข้ามาแบบนี้ สระอัวก็จะลดรูปหายไป แบบนี้นะคะ คำนี้จึงสะกดว่า ตอ อัว งอ ตวง อ่านว่า ตวง ต่อไปคือสระเออ สระเออจะประกอบไปด้วยสระเออยู่หน้าพยัญชนะต้น และออ่างอยู่หลังพยัญชนะต้นแบบนี้นะคะ คำนี้จึงสะกดว่า ฉอ เออ เฉอ อ่านว่า เฉอ สระเออ มีตัวสะกดเข้ามา ก็คือยอยักษ์นั่นเอง สระออ่างก็จะหายไป แบบนี้ คำนี้จึงสะกดว่า ฉอ เออ จอ เฉอ อ่านว่า เฉย เอาละค่ะ วันนี้พี่ฟ้าใสกับพี่กระต่าย มาอธิบายพร้อมยกตัวอย่างเรื่องสระลดรูปไปแล้ว หวังว่าน้องๆคงเข้าใจ เราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ